ยาเนเปียนะครับยาเนเปียเลี้ยงงวงงวคุ้งงวคุ้น,นวันนี้เรามาดูงัวคุ้นนะครับงวคุ้นนะที่อยงเีองู่นบ้าน,นาดง ก็คุณดีจากตัวเนี่ยสองตัวเอ้าจะสนกันเฮียหารงัวครับ ตัวนี้เป็นยังไงละนุ้งกัดไหล่กลกงเกทียเป็นตัวเดียวทีาาทวล,นะลกีกอยังวะล้ำปีสก,ก,กิดงอคุณครับมีทั้งอาหารแห้ง งารแห้งแลวขายจากที่นตี๋อะบ่ขายกันที่โต๊ซื้อมาจากไหนอาจากบ้านเนี่ยซื้อมา เก้ายี่สิบ้ก็มลท่รั่นองมลงเพราะว่าอีสานมันจีนเชียงบระอือืมเออประมาณเท่าไร่เงประมาณสองหมื่นสองหมื่นหนึ่งครับขนตีนยังขายสามหมื่นไปไปดีกว่า ตัวเป็นโรกนี่ <c oughs> หูงามจังนั้นนเนาะทรงงามใช่ปะยังว่าแข็งยิ่งนักเดินโน้ตากวนหน่อยตรลาเสียวครับฟรามวัวเสียอึงแห่งบ้านนาดงครับตอนนี้ยังไม่ขายครับยังขุนอยู่ครับ กูได้บอกคุณเนี่งวคุนนี่มันงวพญาเดี่ยมันงวเจ้าเนาะงวขุนสองตัว้อาหารเ้าเลี้ยงดีอเฟียงอย่งบกใครกินล่ะช่วยดมีอย่างนั้ห็เหรอ

อยูก่ก็เมียนสามปีไปเห็นเสียก่อนละ่ะครับฟาร์มฟาร์มนี้ใช้ระบบโซล่าเซลล์นะครับอยู่ไฟฟ้าม,มาไม่ถึงนี่ไฟปัาา้นน้ฮะปัะ่นน้ำโซล่าเซลล์นะไปเด้อไปเปล่ามันได้เพิ่มแข่องอา้นะน้ำกัน Nó xoa mà lên xem nào Bỏ ừ. Xíu Xoa thêm nó nhỉ Ủa Xoa là xíu Đột nám cao nhang Nhanh phải để đẹp vào nhỉ Nhanh để Nhanh <laughs> งานี้เปียอยากอยาก้ยงปลูก้าเลี้ยงงูนีนหัวจะเอม่เรื่อเลยน่ะงูอัน,นี้ไหลไฟไหลยถือเงาเนี่ยอือเนี่ยโซลาเนะครับฟาร์มเกษตร เอออาสีนี่ครับน้ำโอ้ไฟขี้เป็ดบวกโซล่าเซลครับ ตั boards, ้งสมดครับด네ูดน้ำมาเลี้ยงแปลง้าไดรเปียเลี้ยงวัวฟามัวเก็หมื่นสามข้างโจบบาดันด้วยครับเนี่ยโอ้ โซล่าเซลล์ดูดน้ำประดันขีพแค่หนึ่งสองฮะแค่แพงเสมอตัวนึงเจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นสามเจ็ดหมื่น แบบนี้เรต้องเก็บแบตเตอรี่เหรอรูดแบบเมือ่อต่ดิรูดแบบเมือม่อื่นเมันขึ้นเม่ปิดเลยนะมันขึ้นปิดบ่ด,<อ>ดูตรงเมืเม่อว้น อ่ไร่เปลนอ่งเปลนตรงนครละเียด่าไ่มดนี่ยหน้าวานอิสราเอลครับเอาามีทั้งหน้าวานอิสราเอลแล้วก็นีเปียนระลูกนี่เปี่ยก็นกจักระดีเปียนนกจักรด เงวอก็แล <They 're S 1> ้วอ yeah well, ีกอย่างหนึ่งแพงกุละไม่ได้หลายน้อยหลไยเนาะฮะอนน้สองแต่ละวนมัต้องหิเขาว่านะมันบ่มันไดหิงพอเคยอ่นิวึ้งขึ้นมามันก็หิงต้องนิ้รึ่ ชอบชนฟาร์มงัวครับฟาร์มงัวงัวคุ้นงัวคุ้นดูน้ำขึ้นหน่อยอุ้ยลบลบ ฝ้ามัวคุณครับตัดยาให้กินยังสิบสองตัวลองเลี้ยงครั้งแรกครับชมฝากกดติดตามกดกระดิง่งกดซับสไคร้ด้วยนะครับคลิปนี้เอาไว้ที่ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายลงเรื่อยๆครับหลายๆอย่าง ทั้งงานช่างทั้งราคาวักกวควยตลาดวักกวควยทั้งกเกษตรทั้งข้าวโพดครับทำหลายอย่างจะได้ไม่เบื่อครับดูหลายๆอย่างโอ้ส่วนเหลือเราจะให้เลือ่องเหลือๆครับขอบคุณครับ